สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าท่านตามเคยนะครับ วันนี้พบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งเข้าใหม่ครับ บอกแล้วว่าขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งคันนะยอดนิยมครับตัวนี้ นั่นก็คือเจ้า Honda Civic FD นะรหัส FD นะเป็นปี 2008 หรือปี 51 นะบอกแล้วว่าคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ บอกแล้วว่าขายในราคาแสนกลางๆนะแสนกลางๆเท่านั้นนะครับวันนี้บอกแล้วว่ารถสวยบางเดิมนะแถมได้ Civic ด้วยนั่งสบายตัวใหญ่นะบอกแล้วว่าเป็นรถเก๋งซีดานที่ยอดนิยมมากเลยครับโฉมนี้ขนาดโฉมนี้เนี่ย10 กว่าปีแล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่ายังดูหล่อเหมือนเดิมนะเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง VTEC เปิด VTEC เปิดโลกเปลี่ยนนะเห็นไหมครับรูปทรงยังหล่อๆอยู่ขนาดโฉมนี้เนี่ย10 กว่าปีแล้วนะใครหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะคันนี้บอกแล้วว่าหล่อๆนะ Civic นะบอกเลยนะครับนะยังหล่อเลยเห็นไหมครับไฟหน้าก็เหลื่อมมากๆเลยนะสีบริการขัดให้เรียบร้อยไปแล้ว สีเก็บไปบางจุดนะแต่บอกแล้วว่ารถโครงสร้าง body เดิมนะรถโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับนี่ครับให้ดูทรง เนี่ย Civic ทรงเนี้ยแต่งอย่างหล่อเลยนะใครเป็นวัยรุ่นสายแต่งเนี่ยจะชอบมากเลยตัวนี้คือหล่อแล้วนะใครเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเต้ารุนแรงต้องการรถเก๋งขนาดใหญ่ไว้นั่งกับครอบครัวนะไม่ใหญ่เท่ากับ Camry Accord ได้ที่มันพอดีพอดีเนี่ย พวกคันนี้ตอบโจทย์นะนั่งสบายด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพาดูตัวรถกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะตัวรถยังหล่อๆนะตัวนี้เป็นปี 2008 นะนี่ครับ ทะเบียนก็ตามนี้เลยนะ นี่ครับตามนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาดูภาษีตัวรถกันบ้างนะภาษีตัวรถนะ หมด 7 กรกฎาคมปี 67 โอ้โหใช้งานครึ่งปีภาษีค่อยหมดใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับภาษีปี 67 นะครับนะซื้อกับผมครับ มีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนทันทีนะนี่ครับป้ายทะเบียนล่าสุดกง9510นะกง9510มุกดาหารนะมีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนซื้อไปไว้วางใจเลยครับว่ารถลาเรามีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนทุกคันนะไม่มีเล่มผมก็ไม่ซื้อผมพูดเลยนะครับผมนะนี่ให้ดูยางครับผมซิงเม็ดยางอย่างโหล่เลยนะเนี่ยล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะปัดเงานะยางดี4เส้นนะครับนะเห็นไหมครับตัวยางลึกหนาๆเลยนะครับนะขับดีขับนุ่มมากเดี๋ยวดูทรงเดี๋ยวดูทรงเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยเขาชอบมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับนี่หล่อๆนะวัยรุ่น FD นะวัยรุ่น Civic FD เนี่ยห้ามพลาดเลย อย่างหล่อเลยอ้าวผมเห็นนะผมอยากได้มากเลยนะเพราะว่าโฉมเนี่ยมันเกือบไป20 กว่าปีแล้วมันยังไม่ตกรุ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง ดูกี่ทีก็ยังดูแบบมันหล่อมันดู smart มันขับไปไหนมันก็ดูหล่ออ่ะเดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยแผงประตูอันบักใหญ่เลยนะนี่ครับ ให้ดูครับแผงประตูสวยๆนะแผงประตูสวยภายในนะครับโอ้โหหรูหรามาเฮานะนี่ครับเบาะนี่ยังสวยเลยนะเบาะเป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยแอบแบบนั่งสบายนะเบาะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยตอนนั่งนี่คือแบบ feeling เนี่ย นั่งสบายนะเบาะนี่ยังใหญ่เลยนะเบาะใหญ่นะเบาะสวยด้วยนะเป็นเบาะผ้านะ เห็นไหมคอนโซลคันนี้สวยๆเลยนะนี่รถสวยรถเดิมอ่ะนี่ น็อตแก้มข้างฝานี่อาจจะเคยเก็บสีมาบ้างนะแต่บอกเราว่าโครงสร้างซุ้มซอกหรือพวกนี้ยังคงเดิมนะครับผมนะถ้าแต่งนี่คือยางโลนะแผ่นเพลเข้าอยู่ตรงนี้ครับ แผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ Honda Automobile Thailand นะแผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานนะ นี่ครับน็อตประตูต่างๆไม่มีการขยับนะจ๊ะ เดิมๆนะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างครับรถเป็นยังไง นี่ครับ โครงสร้างตัวรถเนี่ย ไล่มาถึงขอบเลย เดิมๆนะครับเนี่ยการันตีเลยครับว่ารถไม่มีพลิกคว่ำนะเดิมๆ เนี่ยรถสปอร์ตเมนอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะการันตี 100% เลยครับว่ารถเดิมๆไม่มีการพลิกคว่ำจนหนักนะชนหนักนะเดิมๆครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือรถสปอร์ตเมนอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะเนี่ยรถอาร์กอนเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนะ ให้ดูการซ่อมมุมไปเลยครับนายหมูกี้รีวิวชัดเจนนะ เนี่ยการันตีแล้วครับว่าเดิมๆนะผมนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวพาดูด้านท้ายกันบ้างครับว่าเป็นยังไงนะว่าที่นั่งแถว2นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวพาเปิดให้ดูครับนี่ครับแผงประตูสวยๆนะครับผมนะนี่แผงประตูสวยนะครับให้ดูภายในครับนี่ ภายในคืออย่างโล่อะโอ้โห ถ้าเป็นหุ้มหนังเนี่ยจะดูดีแบบหนึ่งแต่ถ้าแบบเนี้ย ผมส่วนตัวเป็นคนชอบเบาะผ้านะเพราะเบาะผ้านั่งสบายบอกเลยว่าคันนี้เบาะนั่งคือนั่งสบายภายในคือกว้างขวางมากเลยนะผมนะคือนั่งสบายอ่ะเดินทางไกลก็เดินทางไกลได้สบายอ่ะเพราะว่าเด็กเต้าเล็กแก่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่นั่งสบายนะครับนะคันนี้เพราะว่าภายในเขา หรือว่าโครงสร้างเขาเนี่ยใหญ่นะตัวซีวิกเพราะนั้นเรื่องนั่งทางไกลนี่บอกเลยว่านั่งแบบไม่เมื่อยตูดนะครับเพราะไม่มีน้องแบบนั่งแบบสบายเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับรถเป็นยังไง นี่ครับ โครงสร้างเดิมนะครับรอยจับหุ่นยนต์ยังอยู่ครบนะโครงสร้างเดิมๆนะครับเนี่ยโอ้โห รอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะผมให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมกันเป็นเลย นะครับผมนี่เดิมๆนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยคือรอยเชื่อมอาร์กอนเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนะนี่ครับคือวิธีว่าดูรถไม่เดิมไม่เดิมเนี่ยเดิมไม่เดิมมาดูตรงนี้ครับนี่ครับ โครงสร้างบอดี้เดิมนะ เห็นไหมครับนี่โครงสร้างบอดี้เดิมนะครับนะ ผมการันตีได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับผมนะ ให้ดูครับภายในนี่ สวยๆนะสีเดิมสีเดิมนะครับผมนะคานเคิร์ฟต่างๆยังคงเดิมโฉมนี้เนี่ยอย่างหล่อเลยให้ดูครับ โฉมนี้เป็นโฉม FD นะต่อจาก Dimension Dimension เสร็จก็เป็นรุ่นนี้นะ Dimension คันเล็กกว่านี้อีกนะบอกเลยว่าเนี่ยใหญ่กว่า Dimension เท่าตัวเลยนะนั่งสบายด้วยนะราคาก็บอกเลยว่า น่ารักนะราคาน่ารักน่ารักพร้อมกับรถหล่อๆขับดู smart ปราดเปรียว นะครับผมนะนี่ครับให้ดู นี่ครับนี่รถยังดูหล่อๆนะครับนะ รถทรงสวยทรงดีอ่ะเดี๋ยวมาดูที่เก็บของกันบ้างนะคันนี้ Civic สติกเกอร์ 1.8 iVTEC อยู่ครบนะครับมาเดี๋ยวพาดูกันบ้างครับว่าเป็นยังไงเนี่ย เชื่อไหม รถกี่ปีขนาดเนี้ยดูการเก็บงานเขาสิ ดีมากเลยรถบางรุ่นเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเปลือยนะเปลือยเลยดูโครงสร้างครับผมนะ เนี่ยโครงสร้างเดิมนะหมุนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะเนี่ยตรงนี้คงเดิมนะเนี่ยรอนตะเข็บตรงนี้เดิมนะครับผมนะนี่ รอนตะเข็บตรงนี้เดิมนะครับการันตีแล้วว่ารถไม่เคยมีการติดแก๊สนะครับนะบอกเลย ว่าเดิมๆนะครับนะ นี่ครับ เนี่ยหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะตรงตะเข็บเม็ดอาร์คตรงเนี้ยคือรอยเดิมนะครับจากโรงงานเลย นะครับคือการันตีแล้วว่ารถเดิมๆนะครับนะอ่ะคันนี้บอกเลยว่าที่เก็บของเขาเนี่ยโอ้โหกว้างขวางนะไม่ใช่กว้างขวางนะกว้างขวางมากเลยนะที่เก็บของสัมภาระเขาแบบโอ้โห ใหญ่มากเลยอ่ะ คือยัดคนได้คนหนึ่งนะเอาเด็กนะนี่ บอกเลยอ่ะเดี๋ยวดูตะเข็บเม็ดอาร์คครับผม นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะนี่ รถเดิมนะ รถเดิมจริงๆนะครับผมนะบอกเลยโครงสร้างเดิมนะนี่พื้นกระบะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะ นี่ครับด้านท้ายนะอุปกรณ์ service มีมาให้ครบนะแม่ลงแม่แรงยางอะไรมีครบนะนี่ครับ สีด้านท้ายรถไม่เคยมีการทำสีเลยเห็นไหมครับไม่เคยมีการตัดต่อด้วยนะครับเดิมๆนะครับ นี่คือสีเดิมจากโรงงานครับอันนี้นะคือเดิมๆนะครับเนี่ยโอ้โหไม่รู้เดิมไม่เดิมอ่ะขี้ฝุ่นจนเกาะเหมือนขับพี่น้อง <laughs> เนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ย เดิมๆนะครับนะเนี่ย นี่นะครับคือความเดิมของเขาคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปคือได้ความสดใหม่ในราคาที่ว่าย่อมเยานะครับให้ดูมุมนี้กัน เนี่ยมุมนี้ก็ยังหล่อๆนะสวยๆหล่อๆโอ้โหเห็นนะเอาไปจัดโซนรองล้อนี่คือได้การนะวัยรุ่น Civic วัยรุ่น FD นี่ห้ามพลาดเลยนะครับผมนะเนี่ยคันใหญ่กว่า Dimension ด้วยนะคันใหญ่กว่า Civic Dimension มาแล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวเป็นคนชอบตัว FD มากเลยนะบ้างครับมันเป็นยังไง จะมาดูโครงสร้างตัวหลังกันบ้างครับ นี่ครับโครงสร้างตัวหลังนะ โครงสร้างยังคงเดิมนะครับนะ เนี่ย โครงสร้างยังคงเดิมนะครับนะ เนี่ยการันตีแล้วว่ารถเดิมๆนะครับนี่ครับ นี่รถเดิมๆนะครับ นี่ครับนี่นะรถโครงสร้างตัวถัง body เดิมนะครับผมการันตีแล้วว่ารถสภาพเดิมๆนะครับ ไว้วางใจได้เลยครับซื้อกับผมรถเก๋งคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะอยากรีวิวแบบละเอียดให้คุณผู้ชมดูนะ นี่ครับเพราะอยากรีวิวให้ FC ท่านดูแบบชัดเจนไปเลย นี่ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ไว้วางใจได้เลยครับว่าไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับนะคันนี้ เดี๋ยวพาดูภายในฝั่งคนขับบ้างนะครับผมนะ ภายในฝั่งคนขับนะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะขึ้นลงได้ปกติทุกตัวไม่มีอะไรเสียเนี่ยพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับนะเนี่ย เห็นไหม นับลงนี่ เนี่ย คือโดยรวมอ่ะคือใช้งานได้เลย ไม่มีอะไรเสียถึงเสียผมก็เช็คให้นะครับนะเรื่องนี้ไม่มีปัญหานะครับนะอันนี้การันตีได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับไปดูความเดิม เนี่ย น็อตประตูเดิมนะน็อตประตูไม่มีการขยับเลย เนี่ยเห็นไหมครับติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ แล้วก็ให้ดูครับ น็อตแก้มข้างฝั่งนี้ไม่มีการขยับเลยโอ้โหเดิมนะเนี่ย สภาพมันคงเดิมนะครับผมนะ ให้ดูครับ หมุนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะการันตีนะครับรถเดิมๆนะเดิมจริงๆนะแบบไม่จกตาลูกค้าเลยนะจกตาลูกค้ามันก็เจ็บไปเลยครับผม <laughs> ให้ดูครับ หมุนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเนี่ย เดิมๆนะครับให้ดูเลย นะให้ดูนะนี่ครับ เดิมๆแต่เข็มเม็ดอาร์คเดิมรถไม่เคยมีการชนหนักแน่นอนครับการันตีได้เลยครับนะครับเดี๋ยวเราก็มาสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับว่ารถเป็นยังไง โอเคนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายบาทเดียวเลยนะครับผมนะตอนนี้ดูที่ภายในของเขาแล้วนะครับผมนะให้ดูครับเลขไมล์เพียง 202,000 เลยตามนี้เลยนะเกียร์ออโต้นะให้ดูครับเนี่ยเอาตรงๆอ่ะไมล์นี่ไมล์ดิจิตอลของตัว FD อ่ะสวยกว่าตัว FB อีกส่วนตัวนะให้ดูครับนี่ ให้ดูครับไมล์ตัว FB อ่ะไม่มีเกจอุณหภูมิมาให้แต่ตัว FD จะมีมาให้อยู่นะครับนี่บอกเลย สุดยอดนะสุดยอดฟังก์ชันดีนะครับไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะตัวนี้จะเป็นอนาล็อกตัวรอบแต่ว่าไมค์เขาอะล้ำอนาคตมากเลยขนาดรถ10 ปีที่แล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ยังล้ำขนาดนี้นะรอๆครับคันนี้คุ้มๆนะครับนะแล้วก็คันนี้ครับเครื่องเสียงวิทยุมีครบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะแอร์เย็นครับเพลงล่ะ
สั่งซื้อ กับบ่าวลำโพงศูนย์คอลเซ็นเตอร์
คุณนะ บ้าวลำโพงบ้าวลำโพงสีโนบาทนี่
ศูนย์
<laughs> เอาละครับผมบอกแล้วว่าแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงมีครบเป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลยครับที่สำคัญครับเบรกมือใช้งานได้ปกตินะจ๊ะที่สำคัญครับเกียร์ออโต้ด้วยนะนี่เกียร์ออโต้ผู้หญิงใช้ง่ายผู้ชายใช้ดีแล้วนะทุกเพศทุกวัยใช้งานได้หมดทุกเกียร์นะครับผมให้ดูครับการเข้าเกียร์ เข้าได้ทุกเกียร์ครับนะ เนี่ยโอเคนะครับนะเนี่ยโอ้โหที่เก็บของเขาเยอะแยะ คันใหญ่อ่ะผมเห็นผมก็อยากเปลี่ยนใจมาใช้คันนี้เลย นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวพาดูภายใน ห้องเครื่องกันต่อครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ นะครับให้ดูขนาดเครื่องยนต์นะขนาดเครื่องยนต์เป็นขนาดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีแล้วนะ 1.8 ลิตรเบนซิน iVTEC นะให้ดูครับเสียงเครื่องคือม่วนมากนิ่มมากเลยนะนี่ครับการันตีเลยว่าเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะให้ดูครับเครื่อง เนี่ยรอบปกติเลยนะเครื่องคันนี้นี่การันตีเลยว่าขับทางไกลคือสบายนะสบายชิวๆเลยนะเนี่ยบอกเลยนะขับข้ามจังหวัดเนี่ยขับสนุกมากนะตัวนี้นี่ 1.8 ลิตรนะพอดีประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ 1.8 ก็ถือว่าโอเคประหยัดน้ำมันอยู่ นะครับผมนะนี่ ดูเกจวัดนี่ครับ นี่โอเคนะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับไปดู เนี่ยต่างๆอยู่ครบเนี่ยไม่มีซอกไม่มีซึมเลยให้ดูครับ เนี่ยนะครับนะ คันนี้หัวเบ้าโช้คเดิมนะการันตีแล้วว่ารถไม่เคยมีการชนหนัก หรือชนเบาอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆนะครับนี่ครับฝากระโปรงอาจจะเคยมีการเก็บสีมาแล้วบ้างตามกาลเวลานะแต่ว่าฝากระโปรงยังถือว่าเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่นะครับนะ นี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานมีมาให้นะครับนะสติ๊กเกอร์มอกมีมาให้ครับ นี่ครับความเดิม แต่เข็มเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะเนี่ยตัวรถสภาพเดิมๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยรถสภาพเดิมๆเลยนะครับนะ ให้ดูครับผม นี่นะครับนะนี่ อ่ะฟังเสียงข้างนอกดูครับผมว่าเป็นยังไง เสียงข้างนอกนี่แทบไม่ได้ยินเลยนะคันนี้อ่ะนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ครับผมขายในราคาเพียง 159,000 บาทนะย้ำราคาใหม่นะครับ 159,000 บาทนะคันนี้ซื้อสดลดได้นะครับนะคันนี้วงเล็บนะครับขายตามสภาพและซื้อสดอย่างเดียวไม่รับจับไฟแนนซ์นะขายสดอย่างเดียวนะผมนะแล้วก็คันนี้ซื้อไปนะครับมีบริการโอนให้ฟรีแล้วก็ไปหาน้ำมันเครื่องให้ฟรีเลยนะครับนะเพราะนั้นรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะคันนี้บอกเลยว่าขายซีวิคโฉมนี้ FD มาใช้งานอยู่ต้องจัดเลยครับขายต่อก็ยังราคาแข็งนะราคาไม่ร่วงหนักนะขับโฉมนี้ขับปีนี้ก็ยังหล่อๆอยู่ในปี 2024 ยังหล่อๆเหมือนเดิมนะ
นะครับถึงช่วงทดสอบขับกันแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่อยู่บอกกันนะครับว่าเรือนไมล์เนี่ย สวยมากเลยอันนี้ตกเย็นแล้วนะครับนะบอกเลยว่าเรือนไมล์สวยๆนะครับนะ นี่ภายในสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาขับเข้าออกตัวนะครับว่าเป็นยังไง นี่เกียร์ออโต้เข้าดีนะครับออกเกียร์ดีไปครับ ขอออกไปครับผมรถนี่เห็นไหม เนี่ยไมล์มันเป็น2ชั้นอ่ะ2 layer อ่ะคือมันมองหล่อมากเลยนะครับคือมันหล่อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะเหยียบล้อไปดูครับ เนี่ย VTEC กำลังมาครับผม นี่ช่วงล่างดีมากเลยครับปล่อยขับได้เลย เนี่ย VTEC กำลังมาครับ นี่ VTEC เปิดแล้วนะครับนะ เนี่ยเกียร์เข้า smooth แล้วนะ VTEC เปิดโลกเปลี่ยน นี่ครับบอกเลยว่ามันทดสอบขับของจริงนี่จะดีมากเลย ช่วงล่างแน่นนะครับนะช่วงล่าง firm นะครับนะบอกเลยว่าปล่อยขับยังได้นะยางดี4เส้น นะครับผมบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยขับทางไกลคือสบายสบายแล้วนะแล้วก็เบาะเขาเนี่ยเป็นเบาะที่นั่งสบายมากๆเลย เนี่ยโอเคนะถึงหน้าร้านผมแล้วการขับขี่ก็ถือว่าโอเคนะประมาณนี้ครับผมนะเนี่ย ใครซื้อไปใช้งานเนี่ยคือคุ้มมากเลยนะครับคันนี้เนี่ย โอเคนะครับนะคือคุ้มแล้วก็น่าใช้งานในปี 2024 อยู่รถเก๋งที่น่าใช้งานมากเลย นะผมบอกแล้วว่าผมขายน่าจะขายถูกสุดในตลาดมั้ง <laughs> ก็ไม่มั่นใจนะครับนะเนี่ยลองไปเช็คราคากันก่อนนะแต่บอกแล้วว่าคันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับนะอ่ะ
ถึงร้านผมพอดีนะ ฝากร้านไว้หนึ่งครับ ร้านเก่งรถบ้านนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะท่านสามารถชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map มานะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านนะร้านเรามีหน้าร้านจริงๆนะมาตามแผนที่เลยนะครับร้านติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมนะก่อนจะมานะครับแนะนำโทรสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอครับยินดีให้บริการนะผมนะครับถ้าชอบการรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวนะเพื่อจะได้คลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวด้วยนะอย่าลืมนะครับกด subscribe ด้วยหรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวเมือเฮือนก่อนนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับมันค่ำนะครับผมไปหากินข้าวกินน้ำกินปลาก่อนละครับผมครับอีแม่เอิ้นหาอยู่จักอีแม่ว่าโอ้ยลูกชายอยู่เสยนะครับเนาะเอาละครับผมเมือเฮือนก่อนเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับผม